ควรให้อาจารย์พูดถึงตัวพรบฉบับใหม่นี้หน่อยค่ะว่ามันมีส่งผลต่อกลุ่มเยาวชนหรือเด็กๆสมัยใหม่ยังไงคะ
คือเอ่อมีผลถ้าหากว่าเราออกพรบฉบับนี้ไม่ได้เนี่ยนะคะจะมีผลกระทบต่อเด็กๆมากเลยเพราะว่าพรบฉบับปัจจุบันที่เราใช้อยู่เนี่ยคือปีสองห้าสามห้าเนี่ยนะเป็นพรบที่เรียกว่าไม่ทันสมัย เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมี ผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นใหม่มากมายเลยนะคะเช่นบารากูนะคะหรือบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่มีรสมีกลิ่นต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งยั่วยวนซึ่งยิ่งมีการประชาสัมพันธ์ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่มีพิษภัยไม่มีอันตรายเด็กๆก็เชื่อนะคะเพราะว่าเยาวชนยังไม่มีความรู้อะไรดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ เข้าถึง หรือว่ามีการสูบ ไอ้บุหรี่เนี่ยมากขึ้นนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เราเป็นห่วงเพราะฉะนั้นพรบฉบับนี้ก็จะ ยิ่ง กำหนดกฎเกณฑ์ไปให้ชัดว่าขายบุหรี่แยกซองก็ไม่ได้นะคะหรือว่า อายุก็สำคัญเพราะเดิมเราพรบฉบับเก่าเนี่ยแค่อายุสิบแปดตอนนี้เราก็ขยับขึ้นเป็นอายุยี่สิบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงได้พยายามช่วยกันผลักดันเหล่านี้เพราะว่าอนาคตข้างหน้าของเด็กไทยเนี่ยนะซึ่งวันนี้จากที่การแถลงข่าวเนี่ยท่านศาสตราจารย์แพทย์หญิงชนิกาท่านก็บอกแล้วว่าจำนวนของเด็กไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยมีน้อยขึ้นทุกทีทุกทีถ้าหากว่าเด็กของเราเนี่ยมาติดยาเสพติดนะคะ อย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงรับสั่งเมื่อเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาเมื่อ วันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยท่านก็เป็นห่วงเยาวชนเด็กไทยนะคะว่า จะติดยาเสพติดทำให้สมองเสียทำให้เสื่อมเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยในฐานะที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขอาวุโสเราก็เป็นห่วงถึงอนาคตของเยาวชนไทย ที่จะ ติดยาอันนี้บุหรี่เนี่ยนะซึ่งถือว่าเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งแต่ว่าเป็นยาเสพติดที่ถูกกฎหมาย
ค่ะแล้วในส่วนตัวที่แถลงข่าวในวันนี้นะคะอ่าคุณหมอมีความคิดว่าแนวโน้มหลังจากนี้อะค่ะถ้าเราได้อ่าผลักดันมากขึ้น ตัวพรบนี้จะมี
เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะวันนี้เนี่ยจากที่ที่อาจารย์แพทย์อาวุโสนะคะหรืออย่างอาจารย์ท่านอาจารย์นายแพทย์สงครามทรัพย์เจริญซึ่งท่านเป็นแพทย์ประจำพระองค์นะคะ แล้วท่านเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทางเรื่องนี้ท่านเคยทำมาก่อนตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยนะคะ ท่านก็ยัง คือท่านทราบดีท่านเป็นหมอทาง ระบบทางเดินหายใจว่าอันตรายมันยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็มีความเชื่อมั่นว่าในขณะที่พวกเราเนี่ย ซึ่งอายุมาวันนี้รวมแล้วขนาดไม่กี่ท่านเนี่ยเป็นหมื่นปีมั้งนะคะก็ในเมื่อมาร่วมลงแรงกันขนาดนี้เนี่ยน่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็ฝากความหวังไว้กับท่านด้วยแล้วก็หลายๆท่านนะคะคุณหมอที่มาวันนี้ก็มีทั้งท่านที่เป็นสนช ก็มีและเป็นสปชก็มีแล้วก็เป็นตัวแทนของคณบดีคณะแพทย์และองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะที่มาร่วมด้วยช่วยกันเราก็คิดว่าเราคงจะช่วยกันผลักดันเท่าที่เราจะทำได้ก็หวังอย่างยิ่งว่า ทางท่านนายกรัฐมนตรีนะคงจะเข้าใจแล้วก็คือท่านจะคืนความสุขให้ประชาชนในชาติเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการคืนความสุขให้เยาวชนของชาติได้อย่างดีเลย